สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอก็อยู่กับน้องโมโม่นะคะ
ก็มีหลายคนมาจ้องจับใจผมไป
วันนี้น้องโมโม่มีปัญหาอะไรที่อยากเข้ามาปรึกษาพี่หมอที่ StampFleurClinic เอ่ย
ก็รู้สึกอยากให้แบบว่าผิวหน้าแบบ glow ขึ้นแล้วก็ใช่
glow ขึ้นออร่าขึ้น
ดูออร่าขึ้นใช่แล้วอยากให้หน้าแบบกระชับครับ
โอเคก็เป็นแบบปัญหา basic ของตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยอายุเยอะเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องความไม่กระชับ คือน้องโม่เนี่ยอายุประมาณ 20 เนาะ ก็เนี่ยผิวก็คือยังมี baby fat อยู่ fat ก็คือยังมีอยู่ เราก็แผนว่าจะใช้เครื่อง Oligio นะคะ เพื่อเป็นการยุบ fat เข้าไป แล้วก็ช่วยงานผิวด้านบนด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะก็จะทำ1ครั้งได้ถึง 3 อย่างเลย ก็คือทั้งยุบ fat นะคะ กระชับผิวที่หลวม แล้วก็กระชับผิวรูขุมขนด้านบนลด fine line ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่หมอจะแนะนำเนาะถ้าอยากแบบว่าผิว glow สดใสเลยก็คือทำ Skin Cocktail ก็คือเป็นการบำรุงจากภายในนะคะ ฉีด IV เข้าไปในเส้นเลือดเนาะเราก็จะทำให้ผิวของเราค่ะ glow มากขึ้นใสมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะฉีด Skin Cocktail นะคะ เป็นการบำรุงล้ำลึกนะคะ จากภายในสู่ภายนอกค่ะ ซึ่งในตัว Skin Cocktail นะคะ เราก็จะมี antioxidant ต่างๆ หลายตัวเลยนะคะ รวมถึงวิตามินผิวต่างๆ คอลลาเจนนะคะ growth factor placenta แล้วก็รวมถึงกรดอะมิโนต่างๆนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้ขาวใสออร่าเนียนนุ่มค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะยิงเครื่อง Oligio นะคะ ซึ่งตัวน้องโมโมเองเนี่ยก็คือ concern กังวลเรื่องอยากให้หน้ากระชับขึ้น แล้วก็อยากได้งานผิวนะคะ อยากให้รูขุมขนกระชับ ผิวด้านบนดูแน่นขึ้นนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ถ้าเราอยาก burn fat เยอะๆนะคะ เราก็สามารถยิงพลังงานที่สูงขึ้นมาได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องงานผิวค่ะ ก็ลดพลังงานลงมาหน่อยนะคะ ก็จากการประเมินนะคะ ซึ่งเราอยากจะให้หน้ากระชับขึ้น แล้วก็ได้งานผิวด้วยนะคะ เราก็จะใช้ทั้งหมด 600 ช็อตค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ก็หลังจากทำกับเครื่อง Oligio เสร็จนะครับก็รู้สึกว่าแบบว่าหน้ากระชับขึ้นแล้วก็ตอนทำรู้สึกแค่แบบอุ่นๆไม่ร้อนไม่เจ็บอะไรเลยครับ ปรับหน้าเป๊ะกับหมอแตมที่ StampFleurClinic ครับ